โอ้สวยอ๋อพี่คะ ถ้าหนูอยากวาดแบบนี้ด้วยไปทางไหนคะ ต้องทำยังไงคะ
นี่เลยครับ ไปหาไอ้เสื้อสีม่วงเลยครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไอเสื้อม่วงอยู่ตรงไหนคะ
ไอ้เสื้อม่วงอยู่ตังปูนเจ้านั่งอยู่บนเจ้า
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอโทษนะคะ คือว่าเป็นจิตอาสาใช่ไหมคะ
ครับ
ที่มาวาดผนัง
ครับเป็นศิลปินจิตอาสาครับครับผม
อยากมาวาดด้วยอะค่ะ ต้องทำยังไงบ้างอะคะโอ้โห
เป็นจิตอาสาเหมือนกันกะ
ใช่ค่ะ หนูเป็นจิตอาสาวาดรูปสวยมากค่ะ
อ๋อ ได้เดี๋ยวตัวไปเอาสีตรงปูนหน่อยเดี๋ยวเอาสีไปไล่แปดหมูเนี่ยแปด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 ไปทั่วนี่นะถ้ามันมีกี่ผนังที่มันมีสีอยู่นี่นะตัวแปดเลยหมูเนี่ยทำได้หมดอยากที่เนี่ยที่ไหนเนี่ยได้เลย
ได้ ค่ะแปดผนัง
นะ
โอเคค่ะได้ค่ะ
เอาเลยโอเคกดจึงก็เขาท่าในน้องนี่มันจะเป็นจิตอาสา
นี่เลยครับ สี
ขอบคุณค่ะ
เอาไปแปะผนัง
ขอบคุณค่ะ เอาไปแปดผนัง แปดผนัง แปดผนัง โอโอ ไม่ร้องนะ ไม่ร้องนะ ฮ่า เรียบร้อยค่ะ
น่ะไหนพอ
ค่ะ
เข้า
เนี่ยค่ะ
โอ้นั่นกับแม่น
ก็บอกว่าให้เอาสีไปแปดผนังก็ไปแปดแล้วไงคะเนี่ยแปดเลขแปดแปดผนังค่ะ ให้เอาไปแปด
ใช้สีได้ตะกี้เนี่ย
สีนี้
ข้าไปแหะขวางเงาเว้ย <laughs> ก็ไปหาอธิบายมาถูกวะโอ้ลายผนังนู่นน่ะ อันไหนแหมมีที่ไหนแหม ปะโทษเลข8สีน้ำเงินแหม
สวยค่ะ
งานเข้าแล้วเฮ้ยพี่น้อง <laughs> ปะโทษน้ำตาน้อยปอย้อยบ่เฮ้ย
วาด ให้ตีนให้มือตา
เอาเหมาะเนาะ จันเหมาะเหมือนกันเฮ้ยมันเป็นยังเนาะหาว่าละฮะเอาอย่างไร
พอดีปวดฉี่อะค่ะ ปวดฉี่อะค่ะ
จะไปล่ะโอ้เดี๋ยวก่อนกัน
โอ้ไปไหน
เดี๋ยวก่อนกันโอ้ย
ไปค่ะ
โอ้ไปไหน
โอ้ยอย่าได้นี่ หานี่เบย มาแล้วละงานหานี่จิตอาสาหาว่าละก็ว่ามันใบหวยวะ
เออก็ว่า
ได้ไงก็แบบงอนเนี่ยมึงชอบเล่นอย่า
งวดนี้เต็งๆเนี่ยแปดมาแน่ๆจำเป็นละ
วันใดวะ ลบได้อยู่
จำเป็นละ ปุ้นแฮมจำเป็นละ